การอ่านคือการที่เราได้ท่องโลก ต่างๆนะคะนะ มันได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความคิด แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์มันไม่ใช่อ่านหนังสือธรรมดาค่ะ มันเป็นการอ่านความคิดของนักเขียนเป็นการอ่านธรรมชาติเป็นการอ่าน วิถีชีวิตการอ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้แล้วมาประกอบแล้วเด็กเขาจะได้องค์ความรู้จากการอ่านนั้น เอาไปใช้ได้เหมือนกิจกรรมที่ดิฉันทำคำว่าร้อยเล่ห์เสน่ห์หนังสือเนี่ยค่ะ ก็ทำทุกอย่างนะคะที่มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลที่จะให้ลูกศิษย์ อ่านให้ได้และไม่ใช่กับลูกศิษย์ต้องไปที่ผู้ปกครองด้วยเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยคือฐานที่จะทำให้เด็กได้อ่านเพราะว่าเด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย เชื่อนะคะเชื่อเลยนะคะว่าตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะเขาจะรับทราบแล้วพอเขาโตขึ้นมายังไม่ต้องอ่านหนังสือแต่ฟังพ่อฟังแม่เล่าเขาจะได้รับความอบอุ่นจะคุ้นเคยกับหนังสือพอเข้าโรงเรียนมาก็เริ่มเข้าอนุบาล3 ขวบเนี่ยโรงเรียนจะจัดให้แล้วค่ะดิฉันจะจัดให้แล้วว่า เด็กอนุบาลอ่ะเข้าไปเหอะหนังสือหนูจะไปเล่นอะไรไปเล่นคุณครูไม่ว่าให้พี่ดูแลให้แล้วก็หนูไม่ต้องอ่าน หนูฟังพี่เขาอ่านให้ฟังพี่ก็จะได้การอ่านน้องจะได้การฟังค่ะ อันนี้ค่ะไอ้ร้อยเล่ห์เนี่ยค่ะ
แข่งขันวาดรูปจัง แต่ทุกคนคงคิดว่าเราวาดไม่ได้แน่ๆ แต่พูดกับตัวเองและไม่กล้าไปสมัคร แต่วาดรูปสวยไหม สวยไหม สวยไหม สวยไหมสวยเหรอ รูปอะไรบ้าง หมา สนุกได้อ่านที่ มันอยู่ใต้ต้นไม้มีร่มเยอะแยะเลยค่ะ ก็ อ่านในห้องสมุดมันหายใจไม่ค่อยออกค่ะ
ก็บางทีน้องก็อยากให้พี่มา อ่านให้ฟังน้องก็มาบางทีก็มานั่งฟังพี่เขาอ่านค่ะ ถ้าน้องอ่านหนังสือไม่ออกก็อ่านให้น้องฟังหรือไม่ก็สอนให้น้องเขาอ่านตาม รู้สึกว่าดีใจและ ได้สอนน้องให้อ่านหนังสือให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ
นักสืบอย่างโคนันนะคะ ก็จะ เอาหนังสือเอา เกี่ยวกับหนังสือเป็นท่อนๆเอาไปซ่อนไว้ แบ่งกลุ่มนะไปตามหาประมาณนี้เอาไปซ่อนตามหลังประตูอะไรเงี้ยค่ะหรือทำหนังสือตัวเล็กๆนอกจากที่ให้มาค่ะหนังสือตัวเล็กๆแล้วก็เอากลุ่มไป เอาแว่นขยายส่งไป ส่องดูอ่าน ไม่ใช่อ่านธรรมดาคุณจะต้อง ช่วยกันอ่านทำยังไงไอ้หนังสือตัวเนี้ย คนนี้มาส่องอ่านอย่างนี้คนนี้มาส่องตัวเล็กๆให้เป็นตัวโตอย่างนี้เขาก็จะสนุกนะคะ เนี่ยคือเลขกระเทศทุกอย่างก็เลยตั้งชื่อว่าร้อยเล่ห์เสน่ห์หนังสือจากการตีกอล์ฟจากการเสี่ยงเซียมซีอะไรพวกนี้ค่ะเซียมซีคุณครูก็ไม่ได้คิดเองเด็กต้องไปอ่านก่อนอ่านในหนังสือมาแล้วพออ่านเสร็จแล้ว เขาจะต้องสังเคราะห์ใช่ไหมคะวิเคราะห์เสร็จมาสังเคราะห์ให้มันเป็น ย่อๆสั้นๆคุณจะเอาใจความจากตรงไหนมาแล้วก็เอาไปประพันธ์ด้วยนะคะประพันธ์เป็นกลอนสี่กลอนเปล่าอะไรก็เรื่องของหนูประพันธ์เสร็จเอามาทำเป็น CMC นะคะแล้วก็เอามาเสี่ยง CMC เหมือนในนี้
โรงเรียนวัดเกาะแดงนี้มีนักเรียน 75 คนนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเรียนที่มีความรู้แตกต่างกัน นะครับมีทั้งคนเก่งคนอ่อนคนที่อ่านหนังสือไม่ออก มีหลายรูปแบบนะครับอันนี้คือปัญหา ทำให้โรงเรียนเราก็มาวิเคราะห์นะครับมาดูว่าจะทำอย่างไรที่เด็กมีปัญหาเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยจะได้ช่วยให้เขาได้อ่านออกดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็พยายามหากิจกรรมที่ทำให้เด็กมีความสุขนะครับแล้วก็สนใจเรื่องการเรียนก็คือเรื่องของกิจกรรมห้องสมุด นะครับก็พอดีได้ คุณครูสมทรงนวลสนิทเนี่ยซึ่งเป็นคุณครูที่มีความรู้ความสามารถครูสมทรงก็ได้หากิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย ได้มีความสุขในเรื่องการเรียนนะครับท่านก็ได้ไปคิด นะหาวิธีการ อย่างไรนะครับคือทำให้เด็กเล่นด้วยได้ความรู้ด้วยนั่นก็คือกิจกรรม ห้องสมุดนะครับกิจกรรมห้องสมุดที่มีชีวิต มองดูแล้วว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับคือทำให้เด็ก ได้บูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กเล็กคือตั้งแต่ประถมศึกษาชั้นปีที่1มาเลยนะครับจนถึงประถมศึกษาปีที่6ซึ่งทั้งน้องทั้งพี่เนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จะเห็นว่านักเรียนของเราเนี่ย อ่านหนังสือออกเกือบ 100% นะครับจะพูดว่า 100% ก็ว่าได้นะครับ เราก็เห็นทางเชิงประจักษ์แล้วว่าผลสอบโอเน็ตนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาภาษาไทยของเรียนวัดเกาะแดง นะครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับและผู้ปกครองก็มีความชื่นชมมากนะครับ นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ไปเข้าเรียนต่อในโรงเรียน ระดับจังหวัดนะครับเข้าได้ตามที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
ทุกวันนี้เด็กที่โรงเรียนมีความภาคภูมิใจมากว่าเขากลับมาหาครู กลับมายืมอุปกรณ์กลับมายืมหนังสือกลับมายืมกิจกรรมที่คุณครูเคยพาทำอะค่ะ เอาไปทำที่โรงเรียนเขาที่อาจารย์มัธยมให้มาวิจัยให้มาอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ มันไม่ได้เรา <laughs> มันไม่ได้เฉพาะเด็กเราแต่คุณต้องนำไปสู่ชุมชนด้วย เกิดประโยชน์มากกว่าที่จะอ่านธรรมดา ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากอ่านและในที่สุดเขาก็รักแล้วก็บอกเขาขาดไม่ได้แล้วไอ้กิจกรรมต่างๆที่เล่นเนี่ยค่ะ เขาสนุกมันเหมือนกับว่าเรานึกถึงเมื่อสมัยเราเป็นเด็กเราอยากทำอะไรเราอยากเล่นเราไม่ได้อยากนั่งอ่านธรรมดา ลูกศิษย์เราก็เหมือนกันอยากขายของอยากเล่นนั่นเล่นนี่เอ้า ก็ในเมื่อหนูอยากเล่นน่ะ หนูก็เอามาใช้ในการอ่านเสร็จเลยในขณะที่คนอื่นๆที่เขายังอ่านไม่ได้หรือว่าอาจจะยังไม่สนใจแต่ที่โรงเรียนน่ะสนใจอะค่ะ 80% ขึ้นนะคะ ก็คือใครที่ไม่สนใจก็จะเข้ามาสรุปแล้วที่โรงเรียนจะเป็นคือเขาชอบอะไรค่ะแล้วง่ายๆคือชอบห้องสมุดชอบอ่านหนังสือไม่ได้อ่านในห้องสมุดอย่างเดียวอย่างที่บอกค่ะ ไปทำนอกห้องก็มีไปอ่านใต้ต้นไม้ไปนั่งอ่านนอนอ่านเพราะที่โรงเรียนจะมีทั้งโต๊ะญี่ปุ่นจะมีทั้งหนังเสื่อจะไม่มีโต๊ะแบบนี้เพราะว่าเป็นห้องสมุดเล็กๆไปอ่านเสร็จ พับโต๊ะเก็บหรืออยากจะไปอ่านตามไหนก็เชิญเอาเสื่อไปอ่านเลยลูกและอีกวิธีหนึ่งก็คือเขาอ่านได้ตามสบายนะคะ ถ้าหนูอยากจะทานหนูก็ ทานได้ค่ะมีมุมให้ทานใต้ต้นไม้ข้างๆห้องสมุด แล้วก็มีถังขยะให้แล้วถ้าหนูอยากจะทานเอาเสื่อไปเลยลูกไปปูแล้วก็เชิญเลยค่ะอ่านไปนั่งคุยนั่งเล่นไปแบบนี้ค่ะคือมันต้องทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่า หนูอ่านหนังสือได้หนูอ่านได้ทุกขณะไม่ใช่ว่าจะอ่านแค่ในห้องสมุดไม่ใช่อ่านในขณะเรียนแต่ทุกเรื่องในขณะที่หนูรับประทานไปหนูอยากทานแต่หนูก็อยากอ่านด้วยอ่ะมันก็ทำได้คุณครูไม่จำกัดโลกของจินตนาการของเด็กไม่มีการจำกัดแล้วก็เมื่อเขาเกิด สบายใจเกิดความรักที่จะอ่านมันเกิดเองค่ะในใจอ่ะ มันเกิดความรักที่จะอ่านหนังสือเองทุกวันนี้หนังสือในห้องสมุดถูกหยิบหมดทุกเล่มเมื่อศึกษานิเทศมาเขาบอกว่าทำไมไอ้โรงเรียนเนี้ยหนังสือมันยับจัง บางคนค่ะบางคนก็บอกว่า หนังสือทำไมไม่เก็บรักษา ทีนี้แต่ศึกษานิเทศบางคนที่มาก็บอกดีแล้วการที่หนังสือยับนั่นแสดงว่าเด็กใช้ถ้าหนังสือเรียบๆอยู่แต่ในตู้ และจากการอ่านเนี่ยนะคะมันส่งผลให้ชุมชนเนี่ยเขาเห็นความสำคัญเขารู้ว่าลูกศิษย์ของเราลูกหลานของเขาเนี่ยทำอะไรบ้างเขาจะสนับสนุนทุกด้านแล้วเขารู้ด้วยว่า ไอ้แหล่งเรียนรู้อ่ะ มันก็มาจากโรงเรียนด้วยไอ้ที่เขาไปประกอบอาชีพของเขาอะค่ะ บางคนเนี่ย ได้สูตรทำขนมจากหนังสือเราที่เราใส่ตะกร้าไปให้อ่านนี่แหละค่ะ ค่ะแล้วชุมชนก็จะมันรู้สึก ไม่มีอะไรภาคภูมิใจเท่ากับ ลูกศิษย์น่ะ เขามาบอกว่าเขาได้อะไรมากมายจากกิจกรรมที่ครูจัด
พอมีหนังสือทางเรียนจัดมาให้เนี่ยเรารู้สึกว่าลูกเรามีความใกล้ชิดกับลูกแล้วลูกก็อยากให้เราอยู่กับเขา ช่วงเวลาเราไม่มี กับช่วงเลิกเรียนนี่จะไม่ให้อ่านให้ฟังตลอดมันก็เลยมีความผูกพันอบอุ่นมากขึ้นกว่าปัจจุบันกว่าที่ผ่านมาจากพัฒนาการจากเดิมๆที่เขาผมเคยสัมผัสนะลูกจะไม่ค่อยสนใจ พอดีได้จากหนังสือนี่มาปุ๊บเขาก็สนใจคือเราอยากให้เราอ่านให้ฟังทุกวันและเรื่องการอ่านเขาก็พัฒนาขึ้นจากที่ไม่สนใจนี้จะสะกดได้นับเลขได้ แล้วรู้จักคุณธรรมศีลธรรมพอเราจะแนะนำให้เขาด้วยในตัวเราจะสอบถามเขาว่าอันนี้คือนกเป็นนกยังไงเกเรไหมเขาบอกเกเรคือเขาจะรู้ในตัวเขาเองเพราะเขาฟังแล้วเขาจะมาเหมือนกับเขาวิเคราะห์เองได้แล้วก็ปูเป็นลักษณะยังไงฉลาดไหมฉลาดนกเป็นนกเป็นอะไรนกเจ้าเล่ห์ พอดีเขาก็ได้จากตรงนี้แล้วก็เรื่องการนับเลขนับอะไรก็จะได้เพิ่มขึ้นคือเราจะสอนในการนับเลขไปด้วยในตัวคือรวมๆเป็นภาพรวมๆ เขาก็จะอ่านหนังสือได้เป็น เหมือนกับขยับจากของเก่าที่ไม่ค่อยรู้พัฒนาขึ้นมา ได้เยอะครับได้เยอะมาก
เป้าหมายแล้วก็ความฝันนะคะเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ อยากให้เยาวชนของเรานะคะ รู้ ที่จะใช้เวลาในการอ่านบ้าง รู้ประโยชน์รู้สิ่งดีๆที่มันแทรกอยู่ในหนังสือหนังสือ อ่านแล้วเกิดจินตนาการตามที่เราวาดภาพแต่ถ้าเราดูหนัง มันก็หยุดอยู่ตรงหนังอะดาราเขาฟิกมา เจ้า แฮร์รี่นะสมมติแฮร์รี่อะ รูปร่างในหนังก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้แต่เวลาเราอ่านนะไม่ใช่ไอ้แฮร์รี่จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาจะเกิดจินตนาการกว้างไกลและ สมมุติตัวเองเข้าไปเป็นแฮร์รี่ก็ได้ใช่ไหมคะ อยากให้เด็กเนี่ย มีความสุขกับการอ่าน แล้วก็ แบ่งปันความสุขจากการอ่าน ไปให้กระจายไปเลยค่ะ อยากให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญ ของสิ่งที่มันเกิดจากการอ่านอ่านอะไรก็ได้ให้มันเกิดจาก ข้างในให้มันเกิดจากสมองนะคะไม่ใช่อ่านแค่หนังสืออะค่ะ คืออ่านธรรมชาติอย่างที่บอกให้ไปถึงจุดนั้นอยากให้อ่านหนังสือโดยเหมือนหนังสือเป็นธรรมชาติเป็นโลกที่เราท่องไปและเราจะสามารถ นำพา โลกแห่งความเป็นจริง ไปสู่อนาคตที่ดีงาม ทุกวันนี้ประเทศของเราเป็นแบบนี้เพราะเราอ่านหนังสือน้อยเราเล่นแต่เกมลบราค่าฟันถ้าเราอ่านหนังสือจิตใจจะอ่อนโยนอนาคต มันจะฝันสูงเกินไปหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่นะคะก็ดูจากเด็กตัวเองนะคะ ถ้าเขารักการอ่านรักจินตนาการในหนังสือจิตใจเขาจะอ่อนโยนจะสุภาพแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น เมื่อมันเกิดจากจุดเล็กๆเป็นแค่ละอองธุลีนิดหนึ่งมันรวมๆกันก็เป็นดินใช่ไหมคะ จาก คนคนหนึ่งมันก็จะไปสู่สองคนสามคนพากัน มีความสุข พากันให้สังคมนี้สงบสุขไม่มีการแข่งแย่งไม่แบ่งชนชั้นวรรณะไม่แบ่งสีแบ่งอะไร คิดว่าหนังสือช่วยได้แน่นอนค่ะเพราะว่าประสบการณ์มาแล้วคุณไม่ถูกกันคุณโกรธกันก็คุณก็นั่งอ่านหนังสือไปไปมาคุณก็ลืมคุณก็คุยกัน หนังสือจะทำให้เรารักกัน พาสรรสร้างสังคมไปสู่อนาคตที่ดีงามด้วยจิตใจที่อ่อนโยนด้วยจินตนาการที่จะสามารถสร้างไปได้กว้างไกลเท่าที่จะสร้างท่านสุนทรภู่ใช่ไหมคะ ท่านยิงธนู7 ดอกในพระอภัยมณีปัจจุบันนี้มันยังไปได้เลยใช่ไหมคะเรือยนต์ท่านก็จะเป็นเรือใช่ไหมคะเป็นเรือบิน แล้วทำไมเด็กเราฝันจากหนังสือ อ่านจากหนังสือมันจะเป็นไปไม่ได้สักวันต้องช่วยกันไม่รู้ล่ะเด็กในประเทศนี้มันต้องมีบ้างล่ะค่ะที่ไปได้ จากกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดจากการอ่านค่ะอาจจะเป็นกลุ่มเป็นคนเดียวก็แล้วแต่ค่ะ เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ผลักดันไอ้ละอองธุลีนี้ขึ้นไปบนดิน ขึ้นไปเป็นแสงสว่างจากไฟนิดเดียวให้เป็นแสงสว่างเจิดจ้าพาทุกๆคน ล่องลอยไปกับความฝันที่ต้องเป็นความจริงสักวันหนึ่ง ด้วยอุดมการณ์ไปถึงอุดมการณ์เลยค่ะคิดอย่างนั้นเลยนะคะ